สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางปู่จ่อยกกค้อเด้อพี่น้องเด้อ มาปู่จ่อยกกค้อ บ่ได้มาเยี่ยมยามปู่โดนแล้วเนาะ เอามื้อนี้ถือโอกาสผ่านทางมาเนาะ ก็เลยมาแวะมาเยี่ยมปู่จ่อยครับผมเนาะ ก็เลขฝันเลขนิมิตแม่นตลอดพี่น้องเนาะ เป็นจังไดงวดนี้ งวดวันที่ 1 เมษายนนี่จะเป็นจังได เข้าไปกราบนมัสการปู่กันครับ
ก็เลยเขาอยู่แล้วบอกโยมแม่นี่เนาะ จะมาว่าบ่เพิ่นซื้อปานใดเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่มักซื้อ นี่เพิ่นบ่มีเงินก็ โอ้ย 63 คนเท่านั้นเนาะสิ
ฮะ
63 คน งวดก่อนเนี่ย
เออ
งวดนี้นะผู้หญิงมาสี่
นั่
งสามล้อมา ผู้ชายมาห้า งวดนี้
ฮะ
ผู้ชายมาห้า
มานำกันบ่ปู่ หรือมาคนละเทื่อ
มานำกันเลย
มานำกัน
แม่น
แต่ว่า
ผู้นั้นนั่งนำรถนำกันล่ะ แต่ว่าสามล้อน่ะ เพิ่นผู้ขับสามล้อนะ ผู้ขับสามล้อ
ครับ
สามล้อก็เป็นสามล้อแล้วเนาะ
ครับผม
นั่งมา ไปหว่านแห
ฮะ
ไปหว่านแหได้มา อันในน้ำนะ
โอ้ พากันไปหว่านแหติ
เออ ไปหว่านแหมา เสียปลามาถวาย คืออาจารย์นี่แหละไว้
ครับผม
อาจารย์ ครับ ก็รับแห ปลามีแต่ปลาตายเด้
โอ้
โอ้
เอาแต่หัวมาให้บัดน่ะ
เออ
เอาเรื่องไหนมาหัวมาให้น่ะ
เออ มายามใดคือเอาแต่หัวมาให้ปู่
บ่ให้ตัวเสียเนาะ ให้แต่หัว
พอได้ต้มนั่น หัวซอสบ่ปู่
ต้มส้มหัวปลา
เออ ต้มหัวปลาบัดนี้ก็เลยเอารับเอาอยู่
ครับผม
เออ ปลาตายมันก็สูญหายตัวนั่นน่ะ เลยว่าจั่งซี้ เอา จะแล้วแต่ปู่สิตีละเนาะ
เออ
โอ้ ในฝันน่ะ เอ้า
บัดนี้เลยอวยกลับนะ ไปอวยกลับ มันสิว่าจังไดวะติ ผู้ว่าตัวใด ผู้ว่าสูญหายแล้ว เอ้า เออ แม่นถูกอยู่ดอก บ่ว่ามา มันมาหาศูนย์ มันเลยให้กลับ ปลาบัดนี้ ปลาก็มีแต่เกล็ดเด้
เออ
มันบ่ได้บ้านได้โคกได้ บ้านอยู่น้ำได้ปู อะไรวะ
เออ
นี่ฝันนี่
ครับ
น้ำก็เป็นนั่นเนาะ เจ้าก็ดอกน้ำเนาะ
หว่านแหในน้ำ
มันแหในน้ำ ปานจะได้ถือกับปลาคอ ได้แต่ปลาคอ ปลาดอมาให้ถวายนั่น นั่งสามล้อมา ผู้หญิงมาสี่ สามล้อก็เป็นสามล้อแล้ว
ครับ
ได้มาหานะ
ครับ
นั่นน่ะ ก็เลยรับเอา ปลาตายเบิด มันปลาตายมันก็เป็น 050 นั่นว่าก็เลยวาจั่งซี้
โอ้
โอ้
พวกอาจารย์เลยก็ เออ เลยเขาเลยกลับ เพราะว่า 50 น่ะ กลับก็กลับตัวนะว่า
เออ
เลยบอกกลับก็กลับ ปลาตาย ปลาจะมีแต่เกล็ดเด้ หว่านแหในน้ำนะว่า
เออ
ฝันเนี่ย คือมันสิมันตัวของเพิ่นอยู่นี่บุ
โอ้ ภูมิอยู่นี่
ภูมิอยู่นี่
โอ้ ครับผม
ฝันนี่ เอ้า มองมันที่วันพระ คือมองมันไหนจำบ่ได้เนาะ มันก็เป็น
ครับ
ได้เขียนไว้อยู่นี่ละ นี่เด้อเนาะ
โอ้ปู่ฝันปู่ก็เลยเขียนไว้
อื
นี่เด้อ
ม
โอ้
อย่าง435
โอ้ปู่ตีออกมาแล้ว เป็น435
สามล้อกับสามล้อหาก็เป็นหามือเป็นหานะผู้หญิงนับสี่นะ
โอ้ครับผมอืมอืม
อืม
นั่นแหละ เขาเลยไว้กลับ
โอ
มีหาศูนย์ศูนย์หาแต่ละกันแม่นวะเขากลับบอก7117ตัวนั่น
้ โอ้ที่ โอ้เลขล่างของปู่นี่มี
นะ
05มี71ความ
แม่นแค่นั้นนะ
อืมโอ้
ปลาเป็นเจ็ดน้ำเป็นหนึ่งเนาะ มันสิมา
โอ้เอามาถวายมาจากหัวปลา
แม่นมันสิมาสี่ก็บอกว่าอย่างเนาะ
ครับผม
แล้วแต่นั่นเนาะ
โอ
โอ้้ ถุงเมียกับแม่ก็ได้มา
จดได้
จดไว้
แม่น
ย่านลืมปู่ก็เลยจดไว้เลย
อย่าเรื่องมัน เริ่มเนี่ยมันงานเนี่ยมันเจียนมันเริ่มนะ
จักยังเป็นยังติปู
จะรู้อะไรก็เลยจดได้ยันมันลืม
อ
ครับอืม
ื ม
ก็เลยเสียงที่เขาวันว่าเขาแบบว่าลูกปูนั่ง คือเฮียนี่ไหมคือรถนี้ปอเข้าอยู่ในน้ำไหม
อ่า
รถแข่งนะอยู่ในน้ำ
ครับโอ้
ปูนั่ง
ก็
ไป
สกี
นั่นล่ะอีปุ๊ด
เออครับโอ้ใส่น้ำ
อี ตุ๊ดอยู่นี่ ตั้งแต่
เออ
เป็นเครื่องเลี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามีแฮนด์นี่สิ
เออ
เออมีแห่น
ครับ นั่น
เออ
ห่วยน้ำมันก็นึงอยู่ตัวมันสิแม่นเฮาจังได๋เอ๊ะจังได๋เนี่ย้
โอ อืม
ตายมาครับผ้า
อืม
ขึ้น
อ่า
เล่นเสีย
เออ
คือเขาแข่งในน้ำล่ะนะ
ครับผมอืมอืม
นั่นล่ะรถเป็น คือเรียกเขาเนี่ย
ครับผมอืม
จำได้อยู่เมื่อคืนนั่น
อ
มอืเตอร์ไซค์
ม
มอเตอร์ไซค์น้ำ
อืม
เออ อืม ผู้ก็เลยตีว่าผู้หญิงมาสี่นั่งสามล้อมา
อืม
กับผู้ชายหาคน
อืม
ผู้ก็เลยตีเป็น
ห้า
อ่า
สามสี่ห้า435
435บ่ผู้
นะ
อัน
มันจะมาสี่วะนั่นแหละต้องตัวหลังมันเขา
โอ
จานอยู่ดอก้
ตัวล่างมันนี่
มันคงอยู่
ผู้ว่าปลามันตายว่าติผู้เพิ่นแล้วเอาแตะหัวมาให้
เนี่ย หัวหาหัวเนาะ
โอ้มันตัวเพิ่นบ่เอามา
หัว
บ่
หัวมาต้มสมเต้
โอ้หัวมาต้มส้ม
เขียนซี่ว่าดิ
เออ
เรียกความสน
ครับผม
หาก็หกตัวเดียวเนาะ
ครับผมโอ้หัวหาหัวหกปกติป่ามันหัวหาปกติ
ก็ แม่น
อันเย็ดหนึงนี่เด้ปูมันยัง
ที่หนึ่งปลาเด้ปลามีเกล็ดนะว่าแหในน้ำนะ
โอ้ป่ามีเจ็ด โอ้ป่ามีเจ็ดอยู่กับในน้ำ
ปลามีเกล็ดบ้านแหในน้ำมันนะน้ำเป็นหนึ่งเนาะ
โอ้ครับผม
นั่นนะ
เอาว่านแหมันถือว่าเป็นหาบ่ปู
นั่นแหละก็นี่เนี่ย
เฮ้ย 05นี่บ่โอ
ก็นั่นละปลาตายนั่นละ
้
อ
ครับผม 05 06อ๋อ
ื ม อืม
งาม
อืม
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 เด่นหานี่
อันสองตัวล่างนี่ก็05บ่ปู
นะ
ปูมีบนหลายครับ FC ครับผม
อืม
สามตัวบน ก็จับใส่เลี่ยงหรอกปู3 4 5ลูกมี
อืม
เนี่ยแต่
<laughs> เหลือแต่เนาะปูเนาะ
แม่นอาจารย์กันเขียนมาสั่นเนาะมันตีมือไปสั่นนะว่าเสียสามสี่ห้ามันเลยว่าไปสั่นก็เลยไป
ขี่สามล้อผู้ยิ่งสี่คนกับผู้ใส่
ตามมือ
หาคนนี่อยู่เทิงสามล้อบ่ปู
เนี่ย
นั่งคนละแถวติ
เรียกสามล้อเป็นกลางสิ
โอ
พอเขานั่งซึ่งรถมันเอาคนละขางสินะ
้ กับคนละข้าง
เขาก็
ข้างหนึ่งสี่คนข้างหาคน
เลยเอาอาจารย์จับแล้วผู้นี้ผู้นี้เนี่ยผู้นี้ขางนี้ผู้นี้สามล้อก็นั่งอยู่กลางนะนั่งแค่นั้นนั่งเบาะมันก็ขี่ไปมันก็เลยตีไปสินะ
เออครับผม ครับ โอ้ครับผม
เหล็กมันจะลอยมันจะตองไปน้ำกันนะ3 4 5ก็ได้เนาะ
เออ ครับผม ครับผม
4 5 3 ก็ได้
แล้วแต่ที่สิไปพิจารณาเนาะปูเนาะ
แล้วแต่ที่เดีนะที่หน้า
อ๋อ อืม
นี่ครับผม
แต่ปูก็เอาไว้แล้วแม่นบ่ปู
เนี่ย
อืมรับไปแล้ว อืม เอาพี่น้องเนาะ
เลข ผู้ใดมักเลขเลี่ยงเอาเด้อครับเด้อบ่เลี่ยงก็สลับกันอยู่หั่นล่ะครับอยู่สามตัวก็มี4
อื ม
3 5กับตาเลนเอาไปก็4 3 5 3หั่นล่ะครับ
อ่า คือ353
อืมนั่น
แล้วก็สองตัวก็05กับ71ครับพี่ครับผม
เด็กขี่เหลืองหนองงามอยู่เด้แต่มันเขามาเนาะโอ้ย้คอย
โอ
สำหรับแนวทางของปู่จ่อยกกค้อครับพี่ครับผม
อืม
เรียกว่าวันหยังมึง
วันอังคารปู่
ท่านปู
17ข้างนอกข้างสามเนาะ
สวัสดีเศรษฐีครับผม
ตอนหลังวันข้างสามวันข้างสี่ฮะเนี่ยโอ้ เป็นเรื่องเรียกพี่เรียกน้องเนี่ยเนาะ
ครับผมเลขพี่น้องครับ
ครับผมเนาะ
เรียกพี่น้องละ3 4 5 3 4 5
43เลขพี่น้อง แต่ว่า
4 5 4 3
45
หน้าจอ
5
54 นี่
พี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับ
มันเป็นเลขผัวเมีย
สำหรับแนวทางปู่จ่อยกกค้อครับผม
อืม
เลขของที่เลขพี่น้องเลข45 54เลขผัวเมีย
เจ้
อืม เนี่ยงาม
เอา
เจ้าโหเอ้ยพยตัวอย่างก็เลยมันกินแต่ท่านนะ เอาแล้วกัน นะ
นี่
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะฝากตอน
เขาจังๆเนี่ยเนาะปูเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม345ได้พี่น้องเด้อตัดเอาเนาะ35 45 34นั่นแหละ ล่างก็0517ครับ สุขๆมันๆทุกคนทุกคนครับผมสวัสดีครับ